เห็นไหมทุกคนโบบอกเลยว่ามันคือกลิ่นความแบบลมยามเช้าอะที่ซองเขาก็บอกว่ามันคือกลิ่นของลมยามเช้านะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับโบในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้โบจะมาพูดถึงน้ำยาปรับผ้านุ่มตัวนี้เลยค่ะทุกคนคือแบบมีคนขอมาหลายคนมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือ Hygiene Expert Care กลิ่น สปริงแมกโนเลีย นะคะ กลิ่นนี้มีคนมีหลายๆคนนะขอเข้ามาบอกว่าเอออยากอยากให้ทำคลิปของ Hygiene สปริงแมกโนเลีย ให้หน่อยอะไรอย่างนี้ซึ่งแบบโบก็ไม่ได้ลองสักทีทุกคนเออจนแบบว่าพี่สะใภ้แกใช้แล้วแบบโบรู้สึกว่ากลิ่นอะไรพี่ทำไมมันหอมจังแล้วพี่สะใภ้ก็บอกว่ากลิ่นนี้โบก็แบบ ก็นั่นแหละค่ะ ก็เลยไปลองซื้อมาใช้นะ กลิ่นนี้นะคะทุกคนสำหรับโบนะโบรู้สึกว่ากลิ่นมันให้ feel ความหอมแบบสดชื่นนะทุกคนแบบ feel แบบสบายสดชื่นแบบความเย็นๆอ่ะเป็นกลิ่นให้ความโทนเย็น อย่างไฮยีนตัวประมาณเนี้ยที่โบเคยพูดว่ามันให้กลิ่นความอบอุ่นอบอวนใช่ไหมแต่กลิ่นนี้คือให้ความโทนเย็นเลยทุกคนโบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับซักพวกเอ่อผ้าปูที่นอนปลอกหมอนผ้าห่มสักเท่าไหร่อะนะเพราะว่าโบรู้สึกว่ามันมันมันให้ความรู้สึก active ให้ความรู้สึกสดชื่นสดใสแบบอยากออกไปทำงานอะไรเงี้ยทุกคนเออเวลานอนแล้วโบรู้สึกว่ากลิ่นมันให้ความรู้สึกตื่นเต้นนะมันให้ความรู้สึกตื่นตัวเออไม่ใช่ตื่นเต้นดิแล้วก็ตื่นตัวตื่นเต้นนั่นแหละนะคะมันให้ความรู้สึกสดชื่น สดใสต้อนรับวันใหม่กลิ่นเหมาะกับใส่ชุดที่ออกไปข้างนอกกลิ่นให้ความรู้สึก active ความมีชีวิตชีวากลิ่นคือแบบโคตรมีชีวิตชีวาเลยทุกคนกลิ่นเนี้ยมันหอมมากนะทุกคนกลิ่นคือหอมแบบหอมพุ่งใส่หน้าโบไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่แบบกลิ่นมันคือความทุ่งดอกไม้ที่พุ่งใส่หน้าเลยนะคะกลิ่นแบบความเขียวๆขาวๆถ้าหากว่าใครที่เคยใช้ครีมอาบน้ำบีไนท์สีเขียวประมาณเนี้ยกลิ่นมันออกโทนเดียวกันทุกคนกลิ่นมันคือโทนของแบบอาบน้ำใหม่กลิ่นความสะอาดแบบอาบน้ำใหม่กลิ่นตัวหอมแบบเดินออกจากห้องน้ำมากลิ่นหอมรึมเลยอะไรเงี้ยกลิ่นมันคือแบบกลิ่นหอมแบบนั้นทุกคนแบบโบให้คำนิยามของกลิ่นนี้คือแบบกลิ่นหอมลืมอะทุกคนคือแบบซักผ้าตากคือบ้านนี่หอมไปทั้งบ้านเลยจ้ะอ่าพี่สะใภ้ใช้ใช่ไหมแล้วพี่ชายโบแกกลับมาแล้วแกก็ถามเมียแกว่า <laughs> ตัวเองถูพื้นเหรอทำความสะอาดห้องเหรอพี่สะใภ้บอกแค่ซักผ้าเฉยคือแบบกลิ่นมันหอมมากแล้วก็กลิ่นหอมลืมไปทั้งบ้านเลยนะรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยเหมาะกับเสื้อผ้าที่แบบใส่ออกไปข้างนอกใส่ออกไปทำงานมันรู้สึกให้ความรู้สึกตื่นตัวรู้สึกถีบรู้สึกอยากทำอะไรขึ้นมาทุกคนเออกลิ่นมีความตื่นเต้นตื่นตัวหอมสดชื่นกลิ่นพุ่งๆหน่อยอะนะแล้วก็กลิ่นติดทนมากคือความติดทนคือแบบติดทนมากๆทุกคนพูดถึงความหอมที่แบบหอมพุ่งหอมแบบหอมกลิ่นหอมกระจายแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ที่บอกบอกกลิ่นคือกลิ่นมันหอมพุ่งกระจายมากๆแถมมันยังติดทนอีกทุกคนหอมติดทนมากๆนะคะโบโบให้เลยแบบว่า สามสี่ เดือนอะคือ สามสี่ เดือนคือกลิ่นยังอยู่ทุกคนเพียงแต่ว่ามันอาจจะ drop ลงจากตอนที่ซักอะคือแบบซักอะกลิ่นคือแบบแค่เปิดเครื่องซักผ้ามาทุกคนกลิ่นคือมันพุ่งออกมาเลยนะกลิ่นคือหอมมากหอมแบบหอมพุ่งหอมกระจุยกระจาย คือถ้าหากใครที่อยากได้กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มที่หอมพุ่งหอมฟุ้งกระจายนะโบแนะนำกลิ่นนี้เลยค่ะ กลิ่นนี้มันมีความเขียวเขียวกลิ่นโทนเขียวขาวอะทุกคนกลิ่นเหมือนครีมอาบน้ำโทนเอ่อตัวนี้ด้วยอะไรอะไม่ชื่อมิสอะไรละเดี๋ยวโบแป๊บนะคะเดี๋ยวโบไปหยิบมาก่อนนะโอเคกลับมาแล้วนะทุกคนกลิ่นโทนเนี่ยทุกคนกลิ่นตัวเนี้ยกับกลิ่นครีมอาบน้ำตัวเนี้ยคือแบบกลิ่นไปในโทนเดียวกันอะครีมอาบน้ำมีสองตัวแล้วที่โบรู้สึกว่ากลิ่นมันคล้ายๆคลึงกันกลิ่นโทนเดียวกันกับไฮยีนตัวนี้ก็จะมีตัวนี้ค่ะทุกคนมาริสาคริส Perfume Shower กลิ่น Adore You นะคะทุกคนคือกลิ่นตัวนี้เลยค่ะทุกคนกับ Be Nice สีเขียวตัวนี้ทุกคนคือกลิ่นมันมีความโทนเดียวกันมีความหอมสดชื่นสดใสกลิ่นสะอาดสะอาดกลิ่นมีความแบบหอมฟุ้งหอมฟุ้งอะนะคะมีความสบายตัวเออบอกรู้สึกว่ากลิ่นมันทำให้เรารู้สึกมีความสบายสบายความสบายตัวกลิ่นโทนเย็นอะโบรู้สึกว่ากลิ่นเนี่ยมันมีความโทนออกออกความเย็นเย็นกลิ่นสะอาดสะอาดเย็นเย็นความอาบน้ำใหม่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ากลิ่นเนี้ยเหมาะกับการที่ซักเสื้อผ้าที่ใส่ออกไปข้างนอกมากๆเลยนะคะแล้วก็คือคุณแต่งตัวลุคไหนก็คือกลิ่นนี้ก็เข้านะ กลิ่นมันมีความดอกไม้สีขาวความสะอาดความสดชื่นความสดใสกลิ่นความตอนเช้ากลิ่นความเย็นเย็นลมเย็นเย็นยามเช้าที่แบบลมเย็นยามเช้าที่พัดกลิ่นดอกไม้เข้ามาในบ้านทุกคนกลิ่นคือความแบบนั้นเลยคือแบบนั้นเลยนะคะทุกคนหากว่าใครที่อยากลองกลิ่นนี้นะโบแนะนำให้ไปลองเลยไม่ผิดหวังค่ะกลิ่นนี้คือไม่ผิดหวังกลิ่นหอมมากหอมฟุ้งหอมกระจายหอมแบบหอมระเบิดอะทุกคนกลิ่นนี้คือหอมกลิ่นแบบกลิ่นแบบตูม ตูมทั้งบ้านเลยผ้านุ่มนุ่มมากๆเลยนะคะแล้วก็ติดทนมากเป็นกลิ่นที่ซักผ้าแล้วรู้สึกว่าติดทนมากๆเลยคือแบบโบรู้สึกว่ากลิ่นของ Hygiene Expert Care ส่วนมากเลยนะที่แบบได้ลองใช้มาทุกตัวเลยอะคือติดทนคือพูดถึงความติดทนนี่โบบอกเลยว่าติดทนและตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ติดทนมากกลิ่นดีมากหอมมากถ้าหากใครชอบกลิ่นโทนประมาณนี้หรือตามหากลิ่นโทนประมาณนี้นะโบแนะนำตัวนี้ไม่ผิดหวังค่ะตัวนี้คือไม่ผิดหวังเลยโบแนะนำแล้วก็เชียร์มากหากว่าใครที่ยังไม่ได้ลองนะแล้วอยากจะลองยังไม่แน่ใจว่าจะซื้อมาลองหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยโบแนะนำเลยว่าลองเลยค่ะตัวนี้ไม่ผิดหวังค่ะดีมากทุกคนดีแบบดีมากๆอ่ะกลิ่นคือดีกลิ่นคือแบบสดชื่นโบรู้สึกว่ากลิ่นมันให้ความรู้สึก active เหมาะกับการออกไปใช้ชีวิตนะคะทีนี้แนะนำค่ะถ้าหากว่าใครที่มีตัวไหนอยากจะมาแนะนำให้โบไปลองหรือว่าแบบเอ่อตัวไหนที่คุณใช้แล้วแล้วแบบว่าชอบมากคือแบบมันดีมากอยากจะแนะนำโบก็มาบอกโบข้างล่างใต้คลิปได้นะคะเดี๋ยวโบกลับมาอ่านนะคะก็ถ้าหากว่าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้โบด้วยนะทุกคนอย่าลืมกดติดตามให้โบนะคะก็สำหรับคลิปนี้โบก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย